ซีสที่หัวตานะจ๊ะเป็นสิวก้อนไขมันนะคะ เนตออกให้ เป็นก้อนเหลืองๆนะคะ แกะเองก็เดี๋ยวเป็นแผลเนาะเอาออกดีกว่า เจ็บไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
ออกมาแล้วหนึ่งก้อน อ่ะนะ
อื้อฮือ
เห็นไหม นี่พี่เนตรเคลียร์ออกให้ได้เด้อ นี่เหลืออีกหนึ่งเม็ดเอาออกกัน สิวไขมันก้อนไขมัน มันจะแข็งๆแล้วตรงนี้เขาจะมีรากนะแกะเองก็ไม่ได้หรอก ตอนจับมันก็จะเป็นไตๆใช่ไหมลูกน้องตาย
ใช่ค่ะ
นี่ออกมาแล้ว หายไปแล้วจ้า อ่ะนี่นะ
อืม
อ่ะส่องดูสิมีแล้วหายไปแล้วที่เม็ดขาวๆสองก้อนเมื่อกี้เนี่ย